ผมเองก็ด้วย
ตื่นเข้ามากินนมรอบหนึ่ง นิ่งมากเลย น่ารักมากครับ
กลับมาบ้านวันแรกนะคะ
เจ้ากอลัมนะ
ตัวนี้ชื่อกอลัมเหรอ
ใช่
น้องเป็นสีอะไรคะ
กอลัมนี้จะเป็น normal นะ เป็น normal อีกตัวหนึ่งจะเป็น white face ตัวนั้นจะค่อนข้างจะขี้นอนหลับ
เชื่องจัง นี่ day one นะเข้าบ้านมา
เชื่องดีมากเลย
day one เลยนะคะ
เนี่ย
ก็
มาทำความรู้จักดีมากเลยอ่ะ
เอากล่องแล้วก็ผ้ามาให้น้องนอนนะ ที่อยู่น้องในห้อง แต่ว่าเรามีกรงให้น้องอยู่นู่นอยู่ข้างนอก เราจะไม่ได้เลี้ยงน้องไว้ในห้องแอร์นะคะ เราจะเลี้ยงน้องไว้ในอากาศธรรมดานะ ห้องน้ำนะ ดูหางฟูมาก เดี๋ยวพี่บอสต้องฝึกป้อนนมนะให้น้องนะ ป้อนนมครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันจะหมูหรือจะจ่า
เดี๋ยวมาป้อนนมครั้งแรกให้เขากัน
และอีกตัวชื่ออะไรคะพี่บอส
อ่า
จับดีๆจับดีๆ
ดอบบี้
ดอบบี้ อันนี้กอลัม น้องดอบบี้ทำอะไรคะเนี่ยนอน
หลับ
อ่ะ
แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะซนมากเลย
<laughs>
ไม่ค่อยจะยอมให้จับ
จะถ่ายรูปคู่ไหม
นี่ไง
โอเคได้ละ
เดี๋ยวเขากระโดดบินแล้วทำไงนะ
โอเค ตัวส่วนประจำบ้านน่าจะเป็นกอลัมน์นี่แหละมั้ง ไปนู่นละไปข้างนู่นละ <laughs> จับมันให้ได้ก่อน อันนี้ก็คือกรงของน้องนะคะ ใหญ่ไปไหมพี่บอด ตอนนี้เอาน้องเข้ากรงแล้วหนึ่งตัว
แต่ตัวนี้ชื่ออะไรนะตัวซนเนี่ย
ไม่โฟกัสเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในใช่ไหม
อืม
เปิดยังไงเนี่ย
ด็อกเตอร์เลิฟ
อันนี้ชื่อตัวอะไร อันนี้ normal หรือ white face
ตัวนี้ normal
อันนี้คือกอลัม
ตัวทำ
ไอตัวนั้นคือดอบบี้ ดอบบี้อยู่ในกรง อยู่ในกะลาแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมถ่ายมัวๆเห็นอยู่ ให้น้องอยู่ในนี้สักชั่วโมงหนึ่ง เอาตัวมัดเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้ำให้นมเนาะ ให้นม
อืม
นะก็น่าจะมีความสุขอยู่นะบ้านใหญ่อยู่
บ้านใหญ่อยู่ ดูมันดิมองซะจนอะ ดูมันมองสิ
ไม่โฟกัสเลย
ดูไอ้ตัวที่อยู่กะลา
มันโฟกัสกรง หลับ
ซูมก่อนไง
ทำเนี่ยทำยังไง
อืมนั่นแหละ
พยายามจะหาทางอยู่ตัวนี้
หันมามองเลย
อ่ะโอเคมัดปากซะแล้วเดี๋ยวเราเอานมให้น้องกิน
หมดแล้วนะ
ตอนนี้6 โมงเย็นถึงเวลาให้นมนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้คือชื่อน้องอะไรลืมไปละ จำไม่ได้
ขอดูหน้าหน่อยดิ
นี่ก็ล่ำเปล่า
อืม หน้าเหมือนไวท์เฟสอยู่นะ
อ่ะป้อนเถอะ
จำหน้ามันไม่ค่อยได้
เนี่ยมันวิ่งหนีอีก นมนะคะก็จะเป็นนมอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู
อืม เดี๋ยวเราต้องให้มัน
ทางร้านเขาแนะนำมาเพราะว่าเขาให้นมตัวนี้อยู่เราก็
นะอ่ะ
ให้ต่อเพราะว่าเราจะไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน พี่บอสมันจะไปแล้วพี่บอสต้องเร็วกว่านี้พี่บอสมันจะไปแล้ว หนูจะหนีไปไหนอะลูกฮะ มันมาเลียที่แขนแล้วเนี่ย พี่บอสน่าจะต้องจับมันหงายกว่านี้ ครั้งแรกนะคะก็จะยากๆนิดนึง ไหนว่าที่ร้านบอกว่ามันดูดจบๆเลยไง คุณพ่อมือใหม่ คุณพ่อลูกอ่อน
ไปแล้วหนึ่ง
ต้องกินอย่างน้อย2หลอดอย่างมากแค่3หลอดนะคะ ที่ร้านบอกแบบนั้นนะ ไปดูซิตัวนี้จะกินกี่หลอด กินเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้น้องพัก1ชั่วโมงแล้วค่อยเอามาเล่นนะคะ ให้มันอาหารมันลงก่อนเนาะ
อีกหนึ่งหลอดได้
ลองอีกสักหลอดหนึ่ง ถ้าน้องกินก็ให้น้องกิน แต่ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรแล้วนะ น่าจะอิ่มแล้วมั้ง
นิดนึงอีกนิดนึงจะหมดแล้ว
พอแล้วเขาไม่เอาละ โอเคปล่อยเขา
เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอ
ปล่อยเขา
นี่ไงอีกตัวหนึ่งมาเลยทั้งนั้นน่ะต่อมานะ
อ้าวเก็บตัวนี้ก่อนสิ
ต้องเอาออกก่อนสิ ใช่ไหมลูกหือ
โอ้ยเรียกลูกเรียกลูกเลยนะ ในตัวที่2ค่ะ ในน้องดอบบี้นะคะ เมื่อกี้น้องกระล่ำดอบบี้นอนตอนทั้งวันเลย ดอบบี้ส่วนใหญ่จะนอน ไม่เอา นมมันไม่หล่นลงมาตัวเองนมมันเป็น นั่นแหละเมื่อกี้มันเป็นลม กินแล้วนะหลับตาด้วยหลับตากินว่ะ กินแบบไหนวะ อ้าวหลอดที่2ตัวนั้นนอนแล้วนะ ไอ้กอลัมกินเสร็จแล้วนอนแล้ว อ้าวหลอดที่3ลองดู แต่ยังกินอยู่นะ โอเคที่เหลือก็คือเก็บไม่ได้นะมันเก็บได้แค่2ชั่วโมงนะคะ
อืม
นมก็จะเหลือนะคะอ่ะ นมก็คือตัวนี้นะที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าทางร้านเขา
เขาปรับท้องมาแต่แรกเป็นอย่างนี้
ใช้ยี่ห้อนี้มาแต่แรกนะถ้าเราจะเปลี่ยนยี่ห้อเราก็เสี่ยงน้องอาจจะท้องเสียนะคะ ให้น้องดมสิดมหลังมือ
ไง
เขาบอกอย่าเพิ่งเล่นนะให้พัก1ชั่วโมงก่อน
ไงลูกหืม
นิ่งเชียวตัวนี้ อ่ะโอเค กินนมเสร็จเรียบร้อยภารกิจสำเร็จค่ะ
สำเร็จแล้วครับ ลงไปสิ
ใช้มือสองข้างสิคะ
ลงไปสิ
มันไม่ลงหรอกพี่บอต้องจับมันลงใช้มืออีกข้างหนึ่งจับสิคะ
ลงไปลงไป เออ อาจจะไว้เฟส
อันไหนไวท์เฟส
ไว้เฟส
อันนี้ดอบบี้ นี่กอลัมให้มันชื่อกอลัมเพราะมันแสบมาก
อืม
ตัวนี้มันซนมากเลย แรงมันเยอะ โอเค เดี๋ยวก็ค่อยเล่นกับน้อง
ให้น้องกินแล้วพักก่อนเหรอ
เขาบอกให้พักก่อน
น้องพักก่อนนะ ไงลูกหืม ไงครับ นอนตลอดเลยเป็นอะไรไหมเนี่ยฮะ
นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา มีบทบาทเป็นกรรมการและที่ปรึกษาองค์กรและก็ NGO ในสหรัฐอเมริกาหลายแห่งค่ะ
นอนอย่างนี้ทั้งวัน เลยนี่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ
นอกจากนี้เขายังดำรงตำแหน่ง Burmese Community Service
นอนทั้งวันเลยป้อนนมเสร็จแล้วก็นอนอย่างนี้
INC อีกด้วยค่ะ อูยีรานเนี่ยระบุนะคะว่าโพสต์ของสตีเวน
อันนี้หลังจากป้อนนมเสร็จเขาก็นอนอย่างนี้ทั้งวันเลย จับขึ้นมาเล่นก็ปกตินะขู่เรา อันนี้หลับอยู่ อันนี้หลับอยู่สบาย หลับตลอดตัวนุ่มนิ่มน่ารัก อยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยเนี่ย ไม่ผิดปกติใช่ไหมครับ